ขแมไทม์รายงานว่า ซานคิมชอนปรมาจารย์กุนโบกาตอหรือกุนขแมเสียชีวิตแล้วในวัย แปดสิบ ปี ซานคิมชอน ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นแกรนด์มาสเตอร์ในการฟื้นฟูศิลปะการต่อสู้กุนโบกาตอ ซึ่งสูญหายไปในช่วงเขมรแดงเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจ วันนี้เป็นวันที่เจ็บปวดสำหรับผู้ที่ฝึกฝนโบกาตอ และผู้ที่สนับสนุนโบกาตอได้สูญเสียครู ผู้เป็นที่เคารพนับถือ และเป็นแรงบันดาลใจให้นักเรียนและประเทศของเรา ดารารองเลขาธิการสหพันธ์โบกาตอกัมพูชา เผย ด้านวัดจำเริญเลขาธิการโอลิมปิกกัมพูชา เผยว่าเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของกัมพูชา ผู้ก่อตั้งกุนโบกาตอเสียชีวิตด้วยโรคภัยไข้เจ็บเราเสียใจอย่างยิ่ง เพราะเขาเป็นสมบัติล้ำค่าที่ยังมีชีวิตอยู่ต้องขอบคุณความรู้และทักษะของเขา เขากล่าวว่าเขายังมีทักษะอีกมากมายที่จะแบ่งปันกับคนรุ่นใหม่ แม้ว่าเขาจะได้ทำไปมากแล้วก็ตามเราขอขอบคุณเขาสำหรับความมุ่งมั่นที่มีต่อกุนโบกาตอเขาทำสิ่งต่างๆมากมาย เพื่อศิลปะการต่อสู้และเพื่อประเทศชาติ เขากล่าวเสริม ขแมไทม์ระบุว่ากุนโบกาตอเป็นศิลปะการต่อสู้โบราณที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง ซึ่งคิมซอนเริ่มฝึกปรือกุนโบกาตอตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี โดยปรมาจารย์คิมรั่วที่เจดีโมฮัมมันเร และยังศึกษาศิลปะป้องกันตัวหลากหลายอาทิยูโด และฮับกิโดที่ศูนย์กีฬาเยาวชนใกล้กับวัดพนม ซึ่งปัจจุบันเป็นสถานทูตสหรัฐ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ซานคิมชอนถูกเขมรแดงจับตัวและกักขังที่พระตะบอง และถูกบังคับใช้แรงงานเป็นช่างตีเหล็กด้วยสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย แต่ก็เอาตัวรอดออกมาได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หลบหนีมายังค่ายผู้ลี้ภัยในชายแดนไทย และย้ายไปตั้งรกรากในสหรัฐอเมริกา โดยทำงานรับจ้างและเปิดโรงเรียนสอนฮับกิโดให้กับชาวสหรัฐก่อนจะมา มีชื่อเสียงในการฟื้นฟูกุนโบกาตอในระยะหลังตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้รับอนุญาตจากกษัตริย์นโรดมสีหนุ ให้เริ่มเปิดสอนกุนโบกาตอสมัยใหม่ในชื่อกุนขแมที่เจ้าตัวอ้างว่ามีท่าต่อสู้มากถึง สามพัน ท่าซึ่งหมายรวมถึงการต่อสู้กับสิงโต จนกุนขแมสามารถสอดแทรกเข้าบรรจุในกีฬาซีเกมที่กัมพูชาในที่สุด